อะไรอย่าเลยอย่าทำไม่เอาไอ้บ้างช่วยฟังหน่อยได้ไหมเป็นเกินไปมาที่คุณมันมี หากไม่มาเกินไปบางคน จะทำมาทำไม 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 ทำมาทำไม
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับยามเช้าครับ ตอนนี้เรามางานแต่งงานครับพี่น้องทั้งสุพรรณบุรีครับ งานอยู่อ่า ไผ่บึงครับ วันนี้รถแห่หน่วยสี่ครับ แล้วกลับรถมาครับ รวยๆครับมันหมานครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้า ตอนนี้จะแห่จะบ้าวครับ ฟังเสียงรถแห่หน่วยสี่ครับว่า
ไปนะก็เป่าอย่างเดียวนะเธอจะชอบไปนะเราอยาก
สุดยอดบ่ มันหมานครับนูบนเลสซิ่งครับสวัสดีครับตอนเช้าครับอาจารย์เดี๋ยวสี่ติดต่อใส่บริการครับ
ไปมา
ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆคนครับ
มาสิตา จะพาเธอไปดูมาลีวันนา ก็บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้หลายที่จะถึงวันหนาว เฮ้เฮ้เฮ้
ดูเสียงให้ฟังครับ ดู
ผมไม่ชอบบาลีอันนะ
สวัสดีครับเสี่ยวเฮียโอ
แล้วมันจะด่าผมขอแดกเหล้าดีกว่าไม่เป็นการที่เกิดมาจากไบโพล่า
อนุพงศ์
ต้องทำตัวเองให้ได้กูดุไม่ได้เด็ดขาด แบ็คเลยไปวางอยู่บนแดนเลยบอก แอมเลยดิช่วยไปบอกแดนเลยดิ แอมเลยได้อาจจะได้
สวัสดีครับคุณตีมาจากสุพรรณบุรีครับ
ไม่ก็เยอะแล้วไม่มีอะไรเลยนอกจากนั้นเธอจะชอบไปนะก็เป่าอย่างเดียวนะเธอจะชอบไปนะ เราอย่างเดียวนะเธอจะชอบไปนะ
เริ่มให้กระบวนครับ
จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ที่มา
สวัสดีครับมือมีอาจารย์น็อต
จะพา
สวัสดีครับอาจารย์บอยอยู่ศรีเกตครับสวัสดีครับท่านกำนันอาครับ
เธอมาตรงนี้นะ
สวัสดีครับพุ่มเข้มครับ
จัดให้หลายที่นะ
ฟังหลังครับกระดังดีครับ
ขอสนุกครับในวันนี้ครับอยู่กับทีมงานทีเอ็นเป็นจากจังหวัดชัยนาท ในทีมงานของช่องชัยโปรโมชั่น
สนใจติดต่อรถแห่ไหนครับศูนย์แปดเก้าแปดเก้าสองเจ็ดจุดห้าครับ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ครับบัตรแอสลิดครับผม
วันนี้นะครับทำการใช้ซาวเสร็จแล้วนะ
ครับ นี่ครับอาจารย์รถดี ครับ เปิดตัวเข้าเล่นที่ไหนแก ของมือนี่
ไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มี
เอฟ ซี จากอุทุมพรครับสวัสดีครับ
เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกัน
แล้วนี่เนาะเครื่องเสียงเจ้าเนาะ
มอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ใจเธอ รักเรา ขออนุญาตซาวแล้วกันนะครับผม
ทีเอ็น สายนาครับ
ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มี
เดี๋ยวฟังให้ไกลๆครับ
เธออยู่ข้างกัน ฉันมอบชีวิตให้ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์คือทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย
เดี๋ยวฟังไกลๆครับ ว่าส่งไกลขนาดไหนครับ <coughs> สวัสดีครับเป็นแสงสุรีครับมีงานอยู่หอยทับแท่นมาครับอาจารย์บอย นี่ครับรถแห่มาแต่สุพรรณบุรีครับ เอพี่จากกันทล่มครับศักดาครับแต่เสาเลยจับจวดครับ นี่ครับนักดนตรีเพิ่งก็อยู่ตรงนู้นแหละครับ แต่ไฟฟังครับ สนใจติดต่อรถแห่ไหนครับนักดนตรีวงไหนอยากอยากเรียนรถแห่หน่วยซี จวดครับระบบเสียงหายห่วงครับ นี่ครับหน่วยนี่ครับมีรถแห่ นี่ครับแรกเวทีครับอันตัวสองครับนี่ครับอลังการครับ คอนเสิร์ต ยิ่งใหญ่ครับ นักดนตรีมาจากสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับสิทธิพรนัตวันครับผม สวัสดีครับทุกทุกคนครับ นี่อาจารย์รถดีน้ำกลนรถ
คนสายันเศร้า
ครับผม
<laughs>
โอ้โซเฟอร์ <laughs> ตัวนี้น้อยซีครับ นี่ครับนักดนตรีมาจากสุพรรณบุรีครับ ทีเอ็นชัยนาทครับ งานแต่งงานครับ
แล้วที่ไปเลย
นะครับรถนักดนตรีครับกดน้ำหลัง งานแต่งงานครับตอนเช้านี่แห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับตอนแรกงานนี่ครับอยู่นี่ครับ เวทีออนทัวร์สองครับตั้งเรียบร้อยแต่คืนครับ อาจารย์เขานอนมาป่ะครับอาจารย์เขานอนมันไปอ่า เพิ่นไปพระอันนี้นี่ครับ ไหวก็จะก็จะยังถนน อ๋อเขาก็ยังถนนล่ะ ไฟประดับล้อมบ้านนี่ครับอุ้ยอลังการหลายครับไฟประดับนี่มาจากสุพรรณบุรี นักดีขึ้นมาจากไกลครับมันเป็นกันของเจ้าภาพครับ มือนี้มันจ้างมาแต่รถแห่ นี่นักดนตรีก็เลย อ่ะ เดี๋ยวผมเอารถขี่น้ำกลนไปครับเบิ่งหมองเวทีก่อนครับ สวัสดียามเช้าครับเดี๋ยวขี่รถน้ำกลนไปครับเพื่อจะกลับกล่องครับ สวัสดีโอ้กล่อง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 ขึ้นมัวครับ ตอนนี้เรามากับอาจารย์รถดี ไม่ยังจะคือซื้อรถดีไอ้
จักเด้อครับ
<laughs> คนเข้ม เอฟ ซี จากซีเกตครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังเสียงเสียงรถแห่ครับหน่วยหน่วยซีครับเดี๋ยวพาไปฟังหน่วยหนึ่งนำครับหน่วยหนึ่งอยู่ซีเกตครับวันนี้ครับ นี่เบิ่งเวทีออนทัวร์สองครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้อง อีไทยครับ ตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีเกษครับ นี่เบิ่งทีมงานออนทัวร์สองครับ กำลังจัดแสงสีเสียงครับงานแต่งงานครับนี่มองครับแคทแบ็คแบ็คร็อก อันถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ เอฟ ซี จากโนนโคนครับสิทธิชัยครับทองนาดครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี จากสปปลาวสวัสดีครับพี่น้องนี่ครับไฟประดับอู้ยอลังการหลาย ในโรงเรียนไฟประดับออกมาเลยครับไฟประดับ สวัสดีครับวันนิสาครับสวัสดีครับสิทธิชัยครับทองนาดครับ นี่ครับไฟประดับอู้พูดนะ เมืองเครื่องเสียงมาแรงครับกองหน่วยเอาตัวสองครับ เสียงกลางก็ไม่เจอครับเสียงเบส เทิร์นโปครับ ค่าดองแพงครับโอ้จะเป็นหลายอยู่หรอกครับเพราะว่า เครื่องเสียงยังทุกอย่างอลังการครับการจัดงานไง งานไงครับ นี่ครับทีมงานเพิ่งกำลังลงเครื่องเสียงมอนิเตอร์สวัสดีครับอาจารย์ยกกี้ครับ สวัสดีครับลูกหมี ครับพี่น้องเครื่องนักร้องครับทั้ง บางปูครับที่เราคิดถึงนะครับเด้อสกุลสกุลครับ นี่ครับงานแต่งงานครับ นี่ครับทีมงานเพิ่นกำลังสิลงตู้มอนิเตอร์ นี่อาจารย์สัน อาจารย์สัน ม่วงหนึ่งนี่วันไหนหยังอยู่นี่ นี่ครับสันบนหยังครับ ไอ้ยังจะสัน โง่สองโมงเลยบ่ได้หยัง โอ้ฮัดกินข้าวเช้าครับ นี่ครับตัวตัวบ่ครับบ่แรกตัวครับ ปาดเวทีงานแต่งครับงานแต่งครับ โอ้ฟังเครื่องเสียงเครื่องเครื่องเสียงกัน บ้านเล่าอย่างที่โควิดเขาจัดบ่ได้เลยครับแม่นครับ งานแต่งคนรวยครับแม่นครับ สุพรรณบุรี เบิ่งตูมพวงครับพูนเอาตัวสอง อาจารย์สันไม่หอนไม่หอน <laughs> เอาสารพงษ์วันต่อก็ไม่หอนมา เอฟ ซี จากสกลนครครับสวัสดีครับผม ผมมักแต่ไฟประดับเลยครับหล่อรถอู้แลนอู้ เบิ่งรถแลนรถไฟประดับรถไฟประดับมาจากสุพรรณบุรีครับพูน เดี๋ยวผมจะพาย่างพาเผาไปเบิ่งอ่ะ นี่ครับเบิ่งไฟประดับจากสุพรรณบุรีครับเบิ่งไฟประดับครับ นี่ตัวนี้หน้าเวทีเป็นรูปรถจักรยานแล่นอ้อมทีดอ้อมแดน ทีมงาน โชคชัยโปรโมชั่นครับโชคชัย คอนเสิร์ตนี่ครับ มาจาก บ้านบึงฉวาก อำเภอ เดิมบางนางนาค จังหวัดสุพรรณครับ ใส่กระบวนจะคนครับเจ้าบ่อยอาจารย์สันมันมาสิบกว่าคนครับวันนี้ครับ พี่กัดอยู่แถวไหนเนาะครับ ไผ่บึ้งครับไผ่บึ้ง มือแรงครับมือแรงครับนี่ครับโต๊ะจีนครับ ลอยกระตุ ตอนนี้เดี๋ยวพาไปฟังรถแห่ครับรถแห่เดี๋ยวยังไงมันกำลังบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่ รบเสียงเอกซ่าครับโอ้ยเราที่ทางอย่างดีเราไปจอดเดี๋ยวมาไกลยังยิน เอฟ ซี จากสุรินทร์ครับสวัสดีครับผม น้องออมแอมนันทิชาสวัสดีครับผม สวัสดีครับโจนัสออดิโอซาวสิบสี่เมษายนสมจิตบัวทองมาบ้านผมครับอาจารย์มาบ่ครับผมก็เดินทางกับอาจารย์สมจิตบัวทองครับ พ่อตัวจริงจริงผมแน่นอนครับ <laughs> แก้ว เอาสำนีก็นะครับเดี๋ยวผมขอไป ใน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 หมองงานเขาเดี๋ยวสิได้สดเบิ้งครับรถแห่ เอาสวัสดีครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสมองผู้หลายครับผมสวัสดีครับ